พี่น้องมึง แม่มะลิสิออม ออมมาแม่
อมเครื่องในไก่
ออม พ่วงไข่
พ่อไก่
พ่วงไข่
เสียตัวนี้จักมือแล้วพี่อ๋อง
อ่อมพวงไข่ครับ อันนี้สิ หนึ่งเฮ็ด
ด่าง
หนึ่งเฮ็ด กินกับแก้ว
ตะไคร้กับพริกเนาะ
ตะไคร้กับพริกโขลกเข้ากัน ลงไปเลย
ปลาไปคั่ว ไปคั่ว เอาเสียงแม่ไปพอละ
อันนี้ก็ อันนี้อีหยังนี่เอ้ย แกงเห็ดบ่ อ๋อมีหอดแกงเห็ดพร้อมครับ ใส่บวกน้ำ
เอาหนึ่งมาไปย่าง
แกงเห็ดหม้อใหญ่ เห็ดหยังครับเนี่ย เห็ดอีหยัง
เฮ็ดเฟียง
เห็ดเฟียงเดี๋ยวยังมาเมือง เพิ่นใส่หยังเนี่ยแม่
ใส่ปลาร้ากับตำพริกกับ ตะไคร้
ตำพริกกับตะไคร้คือกันนะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้าใส่เห็ดลงไป แกงเห็ด ใส่บักบวบพร้อม
เอาเนี่ย
เดี๋ยวสินึ่งเห็ดพร้อม3
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ
เมนูมื้อนี้ เมื่อคืนลุงเวทไปไต่กบมาไปเมืองกบ บอลเปิดกบให้เมืองเนี่ย กบหน้า โอ้นะกบ อู้ได้พ่อออมพ่อแกงอยู่ พริกมึงกันนะมันบ่เห็นบาด เห็นปะ เฮ้ย สุดยอดครับ ไต่มา ปิดไปดีบอล เอาของทับไว้
พอน้ำหยอด
เออน้ำหยอด
ปิดฝาไว้ก่อนพ่อเดี๋ยวก่อน
ปิดฝาไว้ก่อนครับ ฝาใส่ละแม่ แม่สิปรุงแกงเห็ดก่อน
น้ำเดือดพ่อ
จ้ะ
โอ้ใส่บุบเลย แม่ว่าใส่น้ำปลาแดกอย่างเดียวเลยพี่น้องมันก็ใส่
อ๋อใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้ม แม่ก็ใส่ผักอีตูลงไป
พริกตู
ผักหยังแม่
ใส่พริกใส่เจ้าน่ะนี่คือพริกใส่
ผักไส้ เออนี่ผักไส้ครับพี่น้อง
ของแท้
ของแท้ ใส่ลงไปเลย ใส่อ่อมกบก็แซ่บเด้นี่แม่
แม่ ใส่แกงเห็ดปลาแดง
ใส่แกงเห็ดก็แซ่บขมอำลำล่ะแม่เนาะ
มันฮ้อนนะสดมันเช้า
ไปย่างไปยืมล้อใส่มา
ก็ขายเลย
ไปย่างยืมล้อเนี่ย ยืมล้อเนี่ย ยืมล้อขนปูนจักบาทได้นี่
นี่บ่แม่นมันยังเด้
เจ้
ข้าว
ใส่เกลือ
เดี๋ยว
ใส่เกลือ
ผงนัวพี่น้อง
ผงนัว ชิมมึง เป็นไง เป็นไง
เฮ้ย
แม่ว่าโอเค
พอแล้วนะพ่อ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ก็ค้างไว้ มันสุกหมดเลยล่ะ
เดี๋ยวสิปรุงลงเลย
เออปรุง
มีอยู่บ่เลยเสา
เดี๋ยวจะทานอย่างนี้
โอเคเสร็จแล้วเมนูหนึ่ง เดี๋ยวมามึงขั่วไข่
ไป ความข้างใน
อ่ อมเครื่องในยกมาเตานี่เลยแม่
พอทางฟืนพอเนี่ย
เตาน้ำมันอ่ำ
เออ ฟืน
จ้ะ แม่ก็มันเตรียมผั
ยังบนเอาไปไว้พูนพูน
กมีผักหอม ผักชีลาวแล้วก็ผักอีตูบ่แม่ ใส่ออม ซอยลงเลย ดังเตาถ่านครับพี่น้อง โอ้ยดังเตาฟืน
เตาฟืน สุก คน
พ่วงไข่ บรรยากาศ บาน
ต้นพวงไข่
ออม
พอใส่ปลาแดกก็ ว่าอันนั้นเดี๋ยวอันนั้นก็คือข้าวแบบนี้ อันนั้นเป็นหนึ่งรอไปใส่ให้ที่แล้วกูจะจ้างให้
ใส่น้ำปลาร้า จังนัว
เอาค่อยตูจอยให้บวรที่ตู ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวพอ
จ้ะ
แป๊บนึง ปิดไปก่อนแป๊บนึง
นี่ก็ จ้ะ
เตรียมผักก่อน
เตรียมผัก พี่น้อง
หั่นลงเลย
หั่นลงเลยต้นหอม
ใส่ผักชีกับผักบัว
ผักอีตู่บ่ใส่บ่เฮ้ย
ใส่นิดเดียว
โอเค ผักอีตู่ใส่บ่ต้องหลายครับ
เดี๋ยวเราใส่ใบบักกูดนำ
อืม
มีแห้งแล้วบ่เด้อกู ถ้าน้ำสองสามเสือก ที่หน้าอาบ เบิดวงหนึ่ง
อ่อมพวงไข่ครับ
อ่อมพวงไข่ หอมนะพอเนาะ
หอม ผู้ใดบ่มัก ปลาร้าก็ใส่น้ำปลาก็ได้เนาะแม่ใส่เกลือใส่น้ำปลาก็ได้พี่น้อง แต่ว่าสูตรบ้านๆเฮาเขาเจ้าใส่น้ำปลาร้า จั่งนัว ใส่ข้าวคั่วนิดนึงบ่แม่
สิปรุงก็ใส่ข้าวคั่วนิดนึง
ข้าวคั่วนิดนึง พอมันหอม
ผงนัวพอ
ผงนัว ไกลๆชัด
ของเมนูเช้า
ๆเมนูยามมื้อเช้าครับ
ชิมก่อนค่ะ
ชิมแม่ เป็นไง
สุดยอด
สุดยอดครับ
นางบวนชิมจักบาทนะชิมนะ
บอลชิม
แฟนคลับอยากเห็นนางบวน น้อย
ครับ
พอพอ ปิดฝาเนาะ
ปิดฝา
พร้อมเสิร์ฟ
เรียบร้อย ปิดฝา เอาไปตั้งเตาพุ่นแม่
ฝาปึ๊บ นี่เหรอ ใบบักกูดที่พ่อเอามาในตู้กับข้าวกับตะไคร้หัวหนึ่ง
นี่แม่ก็สิมา
ใบบักกูดสัก 3-4ใบ
หนึ่ง รสดีป่ะแม่
รสดี
จ้ะ
ชูรสนะคะ
เกลือ ปรุงรสเลย ยังนัว
เกลือให้ด้วย จ้า
บ้านน้ำเต็มเลยเนี่ย บีบน้ำเลยลูก
จ้ามันเข้ากันกันพอ จ้ามันเข้าเกลือกับรสดี
ผักอีตู่หักลงไปผักอีตู่ล้างแล้วเราก็ เด็ดลงไปเลย
กลางมันก็ใส่
กลางมันก็ใส่มันจังหอม อ้วนสมัครเน็ตไหมบอกอ้วน เดี๋ยวถึงว่า
เดือนนี้ห้ามกดเน็ตห้ามกดสมัคร90
มันแรง
บาท
เดี๋ยว ถึงว่ามันแรงกว่าเก่า
สีกไงลูกอ่ะสี สี
เชฟแบมกลับบ้านแล้ว กลับหมู่บ้านนี่นะแม่ ไปส่งแม่หมู่บ้าน
โรงเรียนสิเปิดเทอมแล้ว
โรงเรียนเปิดเทอมแล้วครับ ก็เจ้าเอ้ย เราก็เลยกลับ
ฮะ
กลับร้อยเอ็ด เรียนอยู่ร้อยเอ็ดครับ
ไม่ไข่
ตะไคร้
มันแห้งแห้งเลย
ใส่เลยหอม
เอาไปไต่กบโหลดมาแรง
ไต่กบไต่เต้า กบห้องแกนเพื่อมือมาไต่เที่ยว งูอะไรมาหนึ่งละ ป้าเขาดูมีไร
ข้าวมันเข้ากันพี่น้อง
ใส่
เด้อ
งูป่าอีหลีละไล่คนเห็นคนไปกวนมันเต้นได้เลยงูป่า
ควันดีครับ
แม่นอยู่
โอเคปิดฝา
ฟ้า
รอให้สุก
ฟ้าหน่อยดิ เออ มาให้ดิ
เลย
เออ บัว
สีใบตองมาโปกก็ได้เฮ้ย
เดี๋ยว เอาไปตองมาปรุง
ปิดไปเลย
เอาหม้อหน่อยฟ้าหม้อหน่อยมาปิดเนี่ยลูกมาทับไว้
เออนั่นแหละ
เออทับไว้เลย
ทับไว้ซื้อ
อืมก็
โอเคครับ
เออ
กระถ่ายมันสุกก็ไปเสร็จเรียบร้อย3เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ
อืม
นึ่งเห็ด แกงเห็ดแล้วก็
อืม
3เมนู
เป็นตัวเจ้า
แกงเห็ด นึ่งเห็ดแล้วก็ อ่อมพ่วงไข่ครับ ฮ้อนๆโอ้ยฮ้อนเนอะ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านสวัสดีครับ